สวัสดีครับ อยู่กันในเกม Teamfight Tactics นะฮะประตูมิติในวันนี้ฮะเราจะได้ไอเทมสองชิ้นนะในวงล้อ สนับสนุนโดย OverTopup ตัวแทนจำหน่ายบริการเติมเกมออนไลน์ที่คุณสามารถเติมได้ในราคาแบบคุ้มสุดๆ การันตีด้วยผู้ติดตามกว่า หนึ่งแสน คน มีใบรับรองจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายและเปิดให้บริการมานานกว่า ห้า ปี มีบริการหลายแพ็คหลายราคาซึ่งบอกเลยว่าคุ้มแน่นอน เข้าไปตรวจสอบหาข้อมูลเพิ่มเติมกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โอเวอร์ท็อปอัพ ดอท คอม หรือว่าตามลิงก์ description นี้ได้เลย อักเป็นชิ้นแรกเลยฮะ มีเป็น Silver Spoon ก็น่าสนใจ แต่ Emblem ก็น่าสนใจหลังๆ ผมก็ชอบ Emblem เหมือนกัน ลองดู ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดอะไรนะฮะ แล้วก็โอ้โห Arcana คลิปที่สามต้องมาฮะ จัดกันยาวๆ สามคลิปติดเลย Arcana โห แล้ววันนี้ได้ห้าด้วยนะ อ่ะ เดี๋ยวลองดูนะครับ ตัวยังไม่มาเท่าไหร่ ใช้เป็นบาซัน Witchcraft ไปก่อนนะครับ โอเคฮะ ป๊อปปี้สองดาวครับ จาก charm ที่ผมสุ่มนะ มันจะมีแต่ตัวหนึ่งทองนะครับ อ่ะ ซินด้าน่าจะไม่ได้ใช้ ขายทิ้งไป ป๊อปปี้ขึ้นสอง ทีมนี้ฮะ เป็น Shapeshifter เลยครับหนึ่งดาวล้วนๆ มีนอมซี่มาหนึ่งตัว มีชัยวาน่าด้วยฮะ น่าจะลงมาตัวต่อไป ซึ่งจะได้มังกรขั้นหนึ่งอ่ะ เรียบร้อยฮะ ชนะไป โอเค เดี๋ยวเราลงเลเวลนะฮะ เมื่อกี้ไม่ได้ลงไป ก็เดี๋ยวลงเลเวลทำเป็นไอ้นี่ก็ได้ฮะ Fairy ขั้นหนึ่งนะครับ ปรับเปลี่ยนนิดนึงอ่ะได้ Fairy มาขั้นหนึ่ง แล้วก็เจอกับฟอสนะครับชัยวาน่ามาหนึ่งตัวหนึ่งดาวล้วนๆฮะเราได้เปรียบมากกว่าชนะไปครับ charm ครับได้รับสองทองหากเราชนะคู่ต่อสู้นี่ครับซึ่งน่าจะชนะมั้งสองดาวสองตัวเลย แล้วประสานเปิดมาสามประสานนะครับ Fairy เข้าบ้านเต็มเลยฮะอาจจะไปเล่นเข้าคู่กับ Arcana ก็ได้นะ Arcana ไปเข้าคู่กับอะไรก็ได้อยู่แล้วรอบนี้ฮะเจอกับพึ่งครับแล้วผมเอาคาตาลิน่าลงไปนะ damage น่าจะดีมากขึ้นฮะอย่างน้อยได้ skill บูแล้วก็หมุนตัวแล้วครับเคลียร์แนวหน้าไปได้หนึ่งตัวตัวสองดาวหายไปไม่น่าติดปัญหาอะไรนะเราได้สองทองฮะ ส่วนไอเทมฮะมีสองชิ้นนะในหนึ่งตัวก็เดี๋ยวมาเป็นถุงมือกับเข็มขัดแล้วกันฮะจะลงตัวพอดีที่ Warmog และก็ Jewel Gauntlet อ่ะไปที่เลเวลห้านะครับตัว Arcana ยังไม่มาสักตัวเลย Witchcraft มาเพิ่มครับเดี๋ยวเอาบาทลงไปดีกว่าทำเป็นสกอร่าขั้นหนึ่งฮะแก้ขัด ส่วนไอเทมฮะแปะเป็นที่เรียบร้อยเลยครับเพื่อที่ว่าจะเก็บชนะต่อเนื่องเนี่ยฮะก็แปะฝากไว้ที่โซอีเดี๋ยวน่าจะขายทิ้งไม่รู้ว่าตัวอะไรจะมาเล่นต่อเพราะดูจากเกมแล้วไม่ค่อยน่าลีโลอารีเท่าไหร่ครับตัวจะไม่มาสักตัวเลยมันจะยาก สองดาวเพิ่มเติมอีกหนึ่งตัวฮะทิซาน่าอ่ะเดี๋ยวเอาทิซาน่าแทนคาตาลีน่าเลยกันนะครับ เจอกับพอร์ทัลเนี่ยครับน่าจะไปทาง mage ต้องมีเวกมีกาลิโอมาไปต่อกันที่ mage ได้ครับลองดูกันฮะไหวไม่ไหวฮะอันนี้ก็เจอกับที่สองนะครับเลือดหนึ่งร้อยเต็มกันทั้งคู่ผมก็ร้อยเขาก็ร้อยฮะและแนวหน้าเราเหลือป๊อปปี้คนเดียวครับป๊อปปี้เลือดเหลือครึ่งหลอดน่าจะพอตัดตอดได้อยู่กาลิโอฮะไปเรียบร้อยครับกาลิโอหายไปเจสหายไปข้างหลังสุดท้ายโซอีเหมือนกันชนะไปครับ ไอเทมเพิ่มเติมฮะมีเป็นผ้าคลุมนะครับแล้วก็ดาบอ่ะเดี๋ยวผมจะทำเป็น Adaptive Helm แล้วกันนะครับเป็นไอเทมแบบเร่ง mana แบบกลางๆหน่อยได้ เอ พี มาด้วยฮะเหลือดาบอันนึงอาจจะไปต่อที่ Giant ก็ได้เรามีของเร่ง mana แล้วแล้วก็เรียบร้อยครับตอนนี้ Arcana มาสองตัวพร้อมกับ charm ฮะได้หุ่นมาอีกสองอัน ลืม buff เลยรอบนี้ผมเอาอาริลงไปแทนบาทนะครับ buff Arcana ไม่ทำงานในรอบนี้ยังไม่ได้เลือกใส่ให้ใครฮะแต่ก็น่าจะสู้ไหวอยู่ไอเทมเราค่อนข้างพร้อมละ mana มีให้เร่ง skill ก็มี critical ฮะแนวหน้าก็มี Warmog ครับชนะไปฮะ Augment ที่สองนี่ครับมีตีไวฮะน่าสนใจฮะซิลเวอร์เวลได้ต้าน ซี ซี ด้วยจะได้เก็บ mana ได้เร็วมากขึ้นนะฮะเซราดมันค่อนข้างเก็บ mana ช้าหน่อย โอ้ recomp recomp จริงๆก็ไม่แย่นะครับผมมีตัวสี่บาทหนึ่งตัวเป็นนาซัตเดี๋ยวเอาอันนี้ออกมาก่อนฮะจะได้ไปต่ออ่ะเอานาซัตลงไปแล้วเดี๋ยวเราใส่ตัวสามบาทไปแปะแปะให้มันขึ้นมาเป็นตัวสี่บาทนะครับ recomp ออกมาเฮ้ยผมลืมไปนี่ว่ะดีโก้ฮะ <laughs> ดีโก้ผมลืมมาลงไปเลย ได้ไพโลมาฮะตัวห้าบาทก็เป็นมอร์กาน่าครับจริงๆก็ไม่แย่นะฮะมอร์กาน่าเดี๋ยวใส่เซตนี้ก็ได้ฮะไอเทมแล้วก็อาจจะกลับไปที่ Witchcraft เหมือนเดิมนะครับ <laughs> ไหนๆมอร์กาน่ามาแล้วเดี๋ยวเล่นมอร์กาน่า Witchcraft คู่กับ Arcana ดีกว่า ส่วนทีมนี้ฮะเป็น Portal เนาะตัวยังจัดไม่ทันได้เสร็จเท่าไหร่ครับออกไปแบบมั่วๆไปหมดแต่อย่างน้อยก็มีตัวแท้งนะฮะกาลิโอก็ดีโมดิไคเซอร์ก็ดีฮะทำให้มอร์กาน่าได้ตีฟรีแล้วก็เรียบร้อยครับชนะไป ก็เท่าที่ดูเหมือนจะพอดีดีครับหก Witchcraft สี่ Arcana ฮะซึ่งเราไปห้าได้เพราะว่ามีตา มี emblem อยู่อ่ะโอ้โหสองดาวฮะนิโคสวยงามครับ อ่ะแปะไปฮะนิโค Arcana ครับแล้วก็เดี๋ยวแปะเอ่อนี่เราจะได้โบนัสความเสียหายนะครับก็น่าจะช่วยให้มอร์กาน่าได้ตีแรงขึ้นครับอ่ะเดี๋ยวเราจัดทีมกันใหม่สุดท้ายไปลงกันที่ Witchcraft Arcana นะครับรอบนี้เจอกับ Shapeshifter เนาะออกไปแล้วมั้งดูทรงของไม่ได้เก็บ ไอเทมครับอยากได้เป็นธนูนะฮะผมจะได้มาทำใจแอนฮะแต่ไม่ได้ก็มาเป็นถุงมือกับผ้าคลุมแล้วกันยังไม่มีเป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่ โอเคฮะลงตัวที่หกได้แล้วดีครับตัวหน้าลงจริงๆเป็นสี่ Witchcraft นะแต่ถ้าอยากแรงมากขึ้นผมเอาอาริลงไปเราได้สาม Arcana เหมือนกัน มองไม่เห็นแคสโซเปียฮะนึกว่ายังไม่มีมีแล้วนะ <laughs> ตอนนี้ฮะเราได้โบนัสความเสียหายทั้งหมดสิบสี่เปอร์เลยครับก็ตาม emblem กับขั้นที่เปิดครับเปิดมาขั้นที่สองมันก็ได้เท่านี้อ่ะลองใช้ดูก่อนฮะรอบนี้ครับเจอกับพึ่งฮะมีแคสโอเปียเหมือนกันใช้เป็นสองดาวด้วยฮะแคสโอเปียก็ตีค่อนข้างเร็วนะครับอ่ะบอกกันหน้าเกือบตายแต่ได้โล่ขึ้นมาแล้วก็โอ้โหแตกแต่ก็ชนะมาได้ครับ ว้าวไทม์เคนฮะเกือบจะครบแล้วนะครับ Arcana ฮะอยากไปแทนโมดิไคเซอร์จังเลยแต่โมดิไคเซอร์ก็สองดาวนะครับก็เดี๋ยวเอาไปแทนเฮคาริมแทนแล้วกันนะครับอ่ะทำเป็นสี่ Witchcraft ฮะแล้วก็เอาเฮคาริมออกมาครับ เดี๋ยวรอหน้าแน่นกว่านี้นิดหนึ่งนะมีแค่ดีโคสองดาวเองครับไม่เพียงพอแท้งไม่ไหวเดี๋ยวรอบนี้ใช้แค่สาม Arcana ไปก่อนครับเวลแปดค่อยสี่นะรอบนี้เจอนามินะครับก็มี Witchcraft เหมือนกันแต่นามิดูเหมือน damage จะไม่ไหวครับซึ่งก็จะมีโอลาฟมาช่วยเสริมนะนามิ skill stun ไปเล็กน้อยนะครับเราก็สวนกลับไปด้วย stun ของไทม์เคนฮะและมอร์กาน่าจะตายมอร์กาน่าดูดเลือดกลับมาได้นิดหน่อยครับจากผสาน Witchcraft ไปถึงนามิและเรียบร้อยครับชนะไป นี่คือไอเทมเพิ่มเติมที่ได้ออกมาจากคลิปฮะไปไหนไม่ได้เลยจริงจังหยิบชามมาฮะซื้อมาเป็นเข็มขัดหกอันเลยครับให้กับคนที่ยังไม่ได้ใส่ไอเทม ดูทรงมันจะเป็น Thief's Glove สักอันหนึ่งอะถุงมือมันเยอะเกินไอเทมมอก็ได้อีกชิ้นหนึ่งฮะอยากจะเป็นใจแอนอยู่เหมือนกันแต่ถ้าไม่ได้จริงๆก็จะเป็น Quicksilver นะฮะก็เอามาแบบเร่งความเร็วเฉยๆแต่ไม่ค่อยจะคุ้มอะดูก่อนว่ามีอะไรน่าใส่หรือเปล่าหรือว่ามี augment อะไรต่อไปครับรอบนี้ฮะรอดไม่รอดครับเนี่ยบ้านนี้ก็ใช้นาบิมาเหมือนกันนะฮะอ่ะมอร์กาน่าครับ skill ตอดแนวหน้าทิ้งไปฮะโอเคเคลียร์ไปอุ้ยได้มาสองตัวเลยสวยงามฮะอย่างนี้ก็คือขายทิ้งฮะเอาเงินตัวพวกนี้เราไม่ได้ใช้กันอยู่แล้วแล้วก็เรียบร้อยครับ augment สุดท้ายครับเป็น Prismatic มีมานาซาเนะนะว้าวได้ซอนย่าพาราดอกด้วยฮะแต่ไม่เอาครับผมสนใจนี่มากกว่า Witchcraft นะครับเราจะได้ไปหกได้ง่ายมากขึ้นซึ่งมันจะทำให้เราสามารถทำความเสียหายเป็น True Damage ได้ฮะและก็ไปเวลแปดครับจริงๆเนี่ยเปิด Witchcraft หกได้แล้วนะในตอนนี้เนาะแค่เอาตราให้ไปซึ่งตามันก็ทำให้ตัวที่สวมใส่ Emblem Witchcraft เนี่ยตีได้ True Damage นะครับอ่าวันหน้าให้ตัวเซลัดอยู่เนาะแต่ตอนนี้ยังไม่มาก็เดี๋ยวฝากไว้ที่เฮคาริมก่อนแล้วกันนะครับถ้าไม่ลืมก็เดี๋ยวถอดออกมาเรามีที่ถอดอยู่หก Witchcraft เรียบร้อยนะฮะตอนนี้ก็จะเป็น True Damage ได้ละทุกตัวที่เป็นตัว Witchcraft นะสามารถทำความเสียหายเป็น True Damage ได้ซึ่งในตอนนี้ก็ชนะติดต่อกันยาวอยู่นะผมยังไม่สุ่มแล้วกันเดี๋ยวไปเล่นกันที่เลเวลเก้านะครับเราเล่นตัวห้าบาทเอาแค่สองดาวก็เพียงพอฮะ มาโซอีเพิ่มเติมอีกหนึ่งตัวนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราลงเลเวลรัวๆรอสุ่มกันเลเวลเก้าครับ เจอกับมันติสไตเกอร์ฮะแข็งหนาๆเหมือนจะไม่มีฮะเฮคาริมก็เหมือนจะเป็นแบบ fighter หน่อยๆเรียบร้อยครับเก็บไปฮะเหลือแต่ด้านหลังแล้วนะครับไม่น่าติดปัญหาอะไร ไอเทมเพิ่มเติมนะฮะก็เดี๋ยวมาเป็นธนูกับเข็มขัดแล้วกันครับผมจะทำใจแอนและเข็มขัดเป็นของแท้งก็ไปต่อไม่ได้เหมือนเดิมนะฮะ มีไลฟ์มาครับสองดาวได้เลยนะเนี่ยอ่ะเดี๋ยวหยิบมาไว้ก่อนนะครับเผื่อว่าเราจะไม่มีตัวอะไรลงต่อก็ลงไลฟ์ไปแก้ขัดและก็ charm ฮะทำให้เราได้รับสองทองโดยจะต้องสูญเสียพลังชีวิตหนึ่งแต้มฮะ โอเคชนะต่อเนื่องเรายังไม่หายครับสิบสามเท่าเดิมอ่ะเดี๋ยวผมทำใจแอนก่อนคือแบบคุ้มมากวันนี้เล่นแบบสิบสามชนะต่อเนื่องอะตั้งแต่ต้นเกม รีคอมมาคุ้มเลยฮะมอร์กาน่าใช้ได้ยาวแล้วในรอบนี้ฮะเจอกับพอร์ทัลเลยครับโล่มาเต็มไปหมดแล้วมีโอปูมาอีก unit ค่อนข้างเยอะเลยฮะเลเวลแปดเท่ากันมอร์กาน่าเหมือนจะไม่ไหวแล้วเลยครับ unit เยอะไปหน่อยน่าจะเรียบร้อยเลยครับหมดแล้วฮะชนะต่อเนื่องผมจบฮะ ไลฟ์เพิ่มเติมมาอีกหนึ่งตัวโอ้โหเล่นก็ไม่ได้เล่น <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราไปเวลเก้าเลยครับในจบคลิป เจอกับพึ่งฮะแล้วก็แคสซิโอเปียอันนี้ทีมโคลนมาด้วยมีมานาสเนะกับซอนย่าพาราดอกครับเป็น augment เนาะได้มาคู่กันเลยโอ้โหไม่ไหวจริงนะครับสู้ทีมโคลนยังไม่ได้เลยแต่ก็คุ้มแล้วแหละ เอามาแล้วฮะเซราดนี่ครับเจอกันอีกแล้วฮะวันนี้เซราดอีกแล้วไลฟ์ไม่ได้ลงแล้วฮะขายครับ แล้วเดี๋ยวเราไปกันที่เวลเก้านะฮะไอเทมก็ค่อนข้างดีอยู่นะคล้ายๆกับมอร์กาน่าเลยฮะส่วน charm ครับได้บังกรมาช่วยนะครับซึ่งก็ดีเลยมีแทงเพิ่มเติมอ่ะไปที่เวลเก้าครับทำเป็นห้า Arcana ฮะตอนนี้ภาษาของเราน่าจะ full ละเราจบที่แค่นี้ก็ได้นะครับตัวสุดท้ายลงอะไรก็ได้ถ้าเป็น Witchcraft มาเป็นตราเพิ่มเติมก็สามารถไปที่แปดได้เหมือนกัน อ่ะลองดูไอเทมอีกชิ้นหนึ่งนะครับเราเหลือเข็มขัด เข็มขัดเอ่อจะเป็นโมเรลโรไม่ดีการ์ดเบเกอร์ก็ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวมา Redemption แล้วกันเอาเป็นไอเทมแทงค์นะฮะเพิ่มเติมอีกสักหน่อยมันน้อยไปนิดแล้วในรอบนี้ฮะเจอกับไพโลดีครับวาลัสมาละนาซัตก็มีต่ำๆก็ได้สี่ไพโลแล้วแหละได้ความเร็วมาฮะแล้วมีการฆ่าทันทีได้ด้วยนะครับตอนนี้โอลาฟก็สองดาวด้วยนะโอ้โหมาตีเซลัดหายไปแล้วครับก็แลกกันไปกับของศัตรูฮะบอกกันหน้าตอนนี้ skill ใส่โอลาฟครับโอเคเก็บไปได้ชนะไปฮะได้ตัวฟรีมาด้วยขายไหมครับ เดี๋ยวเรามาสุ่มกันนะฮะหาตัวสี่บาทให้มันสองดาวหรือห้าบาทสองดาวก็ดีนะจริงๆเนี่ยไอเทมเซราดอีกชิ้นหนึ่งมันจะเป็นตรา emblem ของ Witchcraft ก็ได้เหมือนกันนะผมลืมนะครับบอกตามตรงผมลืมเลย ใส่แล้วก็ชอบลืมนะฮะที่ถอดก็มีน่าเสียดายฮะไม่ได้เปลี่ยนเซราดเป็น Witchcraft เลยอ่ะ charm ครับทำให้เราเนี่ยได้ Bubble Vest มาหนึ่งอันแปะไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวเรามาสุ่มกันต่อนะครับ อืมมอร์กาน่าอีกหนึ่งตัวป๊อปปี้ยังไม่สองเช่นกันนะครับมีเป็นนอร่ายูมิเอามา buff เอ พี ได้ฮะแต่ต้องใส่นู่นฮะตอนเลเวลสิบเนาะ เจอกับพึ่งเลยครับสามดาวสองตัวฮะเลเวลแปดทำเค้นเราสองและไอเทมมันก็ติฟโกอาจจะไม่ดีมากมายแต่ก็ดีกว่าไม่มีไอเทมใส่เลยแล้วก็เรียบร้อยครับทามเค้นแตกพ่ายอะเซลาดครับ skill โอ้โหช่วยได้พอสมควรฮะก่อนที่จะแตกพ่ายไปและก็ชนะไปในรอบนี้ครับ สองดาวมอร์กาน่าฮะและได้รับสิบทองหากเราชนะคู่ต่อสู้ในรอบต่อไปนะครับ ผมจะเอาฟิโอร่าเข้าอ่ะไม่รู้จะอะไรออกดีอย่างนี้ก็แคสซิโอเปียฮะป๊อปปี้มันเป็นบาชั่นได้ขั้นหนึ่งอะฮะมันก็ buff ทีมได้โซอีก็ไปสกอร่าฮะเล่งมานาคู่กันกับอาริก็เดี๋ยวต้องเลื่อนมาเป็นตัวสองบาทอย่างแคสซิโอเปียฮะที่ไม่ได้เชื่อมอะไรและในรอบนี้ชนะหรือไม่ฮะสิบห้าวิเขาทำงานครับแต่ก็เรียบร้อยฮะสิบบาทเป็นของเราครับ มาเป็นไทม์เคนฮะได้มาอาร์คแองเลยครับจะเอาให้เซลาดครับซึ่งผมลืมไปเลยฮะว่ามีตราอยู่ <laughs> ลืมไปแล้วใส่ให้เคคาริมแล้วก็ลืมเลย อ่ะนอร่ายูมิเพิ่มอีกตัวฮะเฮคาริมมาอีกหนึ่งเก็บตังค์ห้าสิบก่อนฮะเดี๋ยวเราไปที่เลเวลสิบครับลงนอร่ายูมิไปเชื่อม buff เอ พี ขึ้นมาให้กับเพื่อน ทีมนี้พอเท่านะครับมีเป็น Witchcraft เล็กน้อยมอร์กาน่าเราสองดาวแล้วฮะน่าจะพอไหวอยู่ส่วนตัว Arcana เนี่ยที่ buff อยู่ตอนนี้ก็เป็นของตรา emblem ฮะที่เพิ่มโบนัสความเสียหายนะครับยังไม่ได้เป็นของเซลาดนะฮะเซลาด skill ฮะดูดีอยู่ครับได้แรงอยู่แต่ก็โดนฟิโอร่าล้วงแล้วเลยครับเรียบร้อยแตกพ่ายไปมีมอร์กาน่าอยู่ข้างหน้าฮะตัวดึงเรียบร้อยเหมือนกันชนะไปฮะ เอาเซลาดเพิ่มอีกหนึ่งตัวฮะรอขึ้นสองดาวมี charm ฮะสร้างความเสียหายจริง สิบเปอร์เซ็นต์ ครับตามพลังชีวิตสูงสุดนะ เจอกับไพโลดีครับนาซัตแบบเบิ่มๆมาแนวหน้าค่อนข้างหนาแล้วมีวารัสครับน่าจะเป็น damage หลักเนาะเพียงแต่ว่าตอนนี้ยังไม่สองดาวนะครับก็ยังพอไหวอยู่และก็เรียบร้อยครับเซลาดเก็บกวาดไปเหลือนาซัตสุดท้ายชนะไปครับ จบคลิปไปที่เรียบร้อยครับเดี๋ยวหาไอเทมเพิ่มเติมนะดีโก้ตอนนี้สองดาวสองตัวฮะอาริเรายังไม่สองเลยครับ <laughs> ไปเดี๋ยวไปกันที่เวลสิบก่อนถ้าจะได้มีที่ว่างฮะก่อนที่เราจะหยิบชามมาที่เป็นตัวหนึ่งบาทถึงห้าบาทนะครับเรียงตามลำดับเลย ไอเทมแทงไม่มีที่ใส่แล้วนอกจากว่าจะให้เฮคาริมาฮะว่ามาทางตีฟโคบดีกว่า จะให้ป๊อปปี้ก็เสียดายเดี๋ยวให้นอร่ายูมิดีกว่า <laughs> ป๊อปปี้มันแบบหนึ่งดาวอ่ะง่างไปหน่อยแล้วก็เรียบร้อยฮะดีโคมาอีกหนึ่งตัวอาริสองดาวแล้วนะครับมีผลในรอบต่อไปต้องการที่ว่างอีกหนึ่งที่ฮะก็เดี๋ยวอาจจะต้องขายไดนาไดนาอาจจะไม่เล่นก็ได้ผมเอานอร่ายูมิมา buff เอ พี ดีกว่าอ่ะพักกันหน่อยรอบนี้ฮะเจอกับพึ่งครับเกิดอะไรขึ้นไม่แน่ใจไม่ได้ดูเลยฮะแนวหน้าผมหายไปหมดเลยครับ มีที่ว่างเล็กน้อยครับสองที่ แล้วก็ตอนนี้มีเป็น charm ที่จะสุ่มตัว ยี่สิบ วินาทีนะครับ มาจัดไปฮะ พอมะเนี่ยสองที่ ลองดู มาฮะ มอร์กาน่าครับทำเค้นไมหนึ่งมอร์กาน่ามอร์กาน่าไม่ทันว่ะอะไรเซลาดมาสองดาวฮะฟิโอร่าครับ ไม่ทันได้ดึงฮะ มัน ping ฮะ ดึงไม่ค่อยจะมาครับ delay ไปหน่อย โอ้โห รอบนี้ไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวต้องขายขายนี่ขายนี่ ขายรออาริอาริไม่เอาอาริมีแล้ว เซลาดครับ เซลาดอีกตัวไม่มีที่ โอ้โหทำเค้นมาสองดาวสองตัว โอเคฮะ หมดยังหมดยังหมดยังหมดแล้วโอ้อยากให้เข้าเซิร์ฟจริงแล้วอ่ะ มัน ping ไปหน่อย <laughs> ดึงไม่มันเลย แต่เดี๋ยวต้องเหลือที่ว่างให้มากกว่านี้นะ อย่างน้อยก็คือสามที่สี่ที่อะไรเงี้ยสองที่นึกว่าพอไม่พอนะฮะ ดึงได้สองตัวถ้าไม่ซ้ำมาก็จบเลย แล้วกดล็อกระหว่างที่มันสุ่มอัตโนมัติไม่ได้ด้วยนะฮะอ่ะอย่างน้อยครับได้เซลาดมาสองดาวกับไทม์เคนสองดาวสองตัว แล้วรอบนี้ยังไงครับเนี่ยโอลาฟอย่างดุเลยฮะ โอลาฟมาถึงมอร์กาน่าครับมีโล่มารับ damage เล็กน้อยเรียบร้อยครับ
Thank you for indulging me.
นอร่ายูมิฮะสองดาวครับมี charm มาฮะสร้างบาดแผลสร้างเผานะครับ ก็เดี๋ยวดึงดึงไว้ มีอะไรมาก็ดึงไว้ฮะ เจอกับพึ่งเลยครับสามดาวสี่ตัวเลย แนวหน้าค่อนข้างหนานะครับ อาจจะต้องเปลี่ยนเป็น true damage แล้วมั้งสำหรับ skill ของ Arcana นะครับ จะได้เจาะง่ายขึ้นแต่นี่ก็แรงอยู่นะ โอ้โห เป็นพันอยู่ฮะมอร์กาน่าครับ เรียบร้อยฮะ ไอเทมในวงล้อ ไม่มีตราเลยครับผมมี Reforger ฮะ สามารถไปแปะได้ถ้ามีตานะ อ่ะ เดี๋ยวมาที่ Bloodthirst เลยกันนะครับ ก็เดี๋ยวไปให้เฮคาริมฮะ ไหนๆมี Witchcraft และก็ยืนให้มันนานๆหน่อย ได้ดูดเลือดมาเล็กน้อยนะครับ อ่ะ เราสามารถเปลี่ยนเป็นนี้ได้นะไบรอาร์นะครับ ไอเทมเฮคาริมมาเลย แต่ต้องเปลี่ยนกับยูมิอ่ะ ซึ่งตอนนี้ยูมิสองดาวครับ ไม่ค่อยน่าเปลี่ยนเท่าไหร่ ส่วน charm ฮะ มีสุ่มไอเทมสี่ชิ้นฮะ เป็นไอเทม artifact และก็ได้บาเป็นมานาซาเนะฮะสำหรับตัวไซลาดครับ ไม่เลวเลย อ่ะ เดี๋ยวผมเปลี่ยน buff Arcana ฮะ เป็น true damage นะครับ ซื้อ charm มาเยอะแล้ว มันน่าจะได้ผลดีกว่ามากแล้วนะครับ ไหนดูซิกี่เปอร์สี่สิบเปอร์เลย โอ้โห ลองคิดดูถ้าเซลาดเป็น Witchcraft อีกนะขาวจั๊วแน่นอนนะครับ <laughs> อ่ะ ทีมสุดท้ายฮะที่เราเจอจะเป็นนี่แหละครับ ทีมพึ่งมาเจาะแนวหน้าได้ง่ายมากขึ้นนะครับ เป็น true damage ละสบายขึ้นมาหน่อย ชนะไปฮะ ฟิโอล่าครับไม่ได้ลงสักทีฮะ มันไม่สองดาวตอนจะสองจะสองก็ไม่สองสักทีก็ขายทิ้ง <laughs> อ่ะ มี charm ครับได้รับแชมเปี้ยนห้าทองเลยครับที่มาคู่กับตัวสองทองสองดาวครับได้มาแดน่าไม่เป็นไรขี้เกียจปั้นใหม่ผมจะไปเซตนี้เลยนะครับลองสุ่มกันนิดนึง เอ้ามอร์กันน่าวะมอร์กันน่ามาเพิ่มเติมอีกหนึ่งมานี่คือลุ้นสามตัวนะฮะก็คือลุ้นทำเคนลุ้นนิโก้ที่จะสามก็ไม่สามสักทีอ่ะเดี๋ยวผมเปลี่ยน buff มาให้เซลาดดีกว่าเซลาดจะเป็นตัวที่ทะลวงแนวหลังได้ง่ายมากกว่าฮะและมอร์กันน่าผมสองดาวสองตัวนะมีลุ้นอยู่เหมือนว่ารอบนี้มีสามดาวนูนูเพิ่มขึ้นมาฮะแคสโซเปียก็สามดาวนะก็ลองดูฮะไหวไม่ไหวฮะแต่ skill เซลาดน่าจะไปถึงแนวหลังได้อยู่ครับน่าจะเก็บ damage ได้อยู่อะรอ skill นิดนึงรอ skill นิดนึงมาแล้วฮะปิ้ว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 โอ้โหเรียบร้อย พักกันหน่อยฮะหาตัวสามดาวเล่นๆฮะไทม์เค้นขาดอีกสองตัวเท่านั้นนะครับก็ฟิโอล่าช่างมาละไม่สองสักทีไม่รอแล้วนะครับ โอเคฮะได้ดีโคเพิ่มมาอีกหนึ่งครับรอขึ้นสามกันเต็มไปหมดและ item ตรงนี้ผมเอาให้อารีดีกว่านะครับอารีเราได้ heal จากเฮกเทคเล็กน้อยครับหลังจาก skill ก็คือได้ความเร็วขึ้นมาอ่ะมี charm ครับทำให้เราซื้อแชมเปี้ยนฟรีนะฮะในตัวต่อไป อ่ะได้เซลาดมาครับไปกันต่อฮะ ฟิโอราช่างมันครับมอร์กันน่ามอร์กันน่าจะสามฮะอีกสองตัวเท่านั้นฮะ มอร์กันน่ามอร์กันน่ามอร์กันน่าไม่เอาฟิโอล่าและจะหมดเวลาเลยครับจะหมดเวลาแล้วยังไม่สามเลยเอามอร์กันน่าอีกหนึ่งตัวมอร์กันน่าไขเซลาดไม่ทันฮะเข้าไปแล้วครับรอบนี้ชนะหรือเปล่าฮะชนะก็จบครับไม่ได้เห็นมอร์กันน่าสามฮะอ่ะเงินเหลือเล็กน้อยถ้าสุ่มเจอก็เสียดายฮะไม่เจอก็คือไม่เจอ ลองดูครับจบไม่จบฮะเราชนะก็จบเลยฮะแต่ถ้าเราแพ้จะได้ลุ้นอยู่สามดาวอะตอนนี้มอร์กาน่าแท้งอยู่โอ้โห จบเลยฮะอดเห็นมอร์กาน่าสามดาวเลยเสียดายวันนี้ไม่มี dupe ฮะวันไหนมี dupe ก็คือไม่มีตัวมาแบบนี้เลยเกือบจะสามดาวหลายทีแล้วนะครับไม่ได้เห็นกันสักทีมีวันนี้เนี่ยใกล้สุดละขาดอีกแค่ตัวเดียวเนี่ยก็อยู่กันกับ Arcana เหมือนเดิมฮะวันนี้เนี่ยโตเกมบังคับให้เล่นเลยก็ไปห้าได้เลยและก็โหดมากๆเลยด้วยปกติเราเล่นสี่ก็ว่าโหดแล้วนะครับตอนนี้ก็มาแบบ full เลยฮะห้าเลยโคตรโหดไม่รู้ว่าเข้าเซิร์ฟจริงแล้วจะยังโหดอย่างนี้หรือเปล่านะครับก็ต้องติดตามรอชมกันต่อไปฮะอ่ะแจ้งข่าวกันนิดนึงฮะสัปดาห์นี้ผมไม่ได้ live stream นะครับไว้เจอกันในสัปดาห์หน้าหนึ่งทุ่ม live stream เล่นกับผู้ชมเนาะก็ตั้งแต่วันศุกร์เสาร์อาทิตย์ไม่อยู่นะครับอาจจะไม่ได้ลงคลิปอะไรเลยวันจันทร์อาจจะมาเล่นฮะถ้าได้คลิปก็จะได้ลงวันจันทร์ฮะแต่ถ้าไม่ได้ก็อาจจะเลื่อนไปถึงวันอังคารเลยนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าหากคุณชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านรวมทั้ง OverTopup ครับก็สำหรับใครที่กำลังมองหาเว็บเติมเกมในราคาที่บอกว่าถูกกว่าเติมด้วยตนเองเนี่ยผมขอแนะนำร้านค้านี้เลยครับซึ่งนอกจากจะมี ที เอฟ ที แล้วนะครับก็มีเกมอื่นอีกมากมายสามารถเข้าไปตรวจสอบได้ที่หน้า Website ของ OverTopup กันได้เลยหรือว่าตามลิงก์ด้านล่าง description นี้ก็ได้นะอ่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ